อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยงอหกมางอห้า คู่ต่อสู้กินเบี้ยที่งอห้าไล่โคนไล่ม้า อาจารย์นกกระจิบใช้ม้านะครับ ขึ้นมากิน โจมตีเม็ดครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้เลือกถอยเม็ดลงมา อาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยสูงขึ้นมาครับผมโจมตีเบี้ยที่ จอจานสามนะครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้เลือกส่งเบี้ยขึ้นไปไล่ม้า อาจารย์นกกระจิบทะยานม้านะครับมารุกเปรี้ยงครับผม คู่ต่อสู้หลบมาตานี้ครับผูกโคน อาจารย์นกกระจิบนำเรือกอมาคอแปดกดขุนครับ คู่ต่อสู้นำเรือมาจอหนึ่ง อาจารย์นกกระจิบเดินเบี้ยชอช้างห้าครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้นำม้าขึ้นมาขอไข่สาม อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมางอหก คู่ต่อสู้ปูเบี้ยงอสี่ขึ้นไป จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบ ท่านนำม้าบุกเข้ามา ยอมให้เม็ดกินเลยนะครับผม เส้นม้า ให้เม็ดกิน เป็นแต้มหลอกนะครับผมถ้าคู่ต่อสู้ใช้เม็ดกิน จะถูกเรือนะครับผมมากินโคนรุกจนทันทีครับผม มาดูว่าคู่ต่อสู้จะแก้อย่างไรนะครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้รู้นะครับผมจึงแก้ด้วยการนำโคน กินม้าครับ อาจารย์นกกระจิบท่านนำม้านะครับโจมตีโคนกินโคนนะครับ ม้าตัวนี้นะครับผมโจมตีโคนโจมตีเรือ ถ้าขุนกินม้าเบี้ยตัวนี้จะกินโคนหงาย ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจถอยโคนกลับมา ยอมเสียเรือนะครับผม ไม่ต้องการให้อาจารย์นกกระจิบได้เบี้ยหงายครับ แต่คู่ต่อสู้ก็ต้องยอมเสียเรือนะครับผม อาจารย์นกกระจิบกินเรือครับถือว่าได้เปรียบสับหมากนะครับ คู่ต่อสู้ถอยโคนมากิน อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยกินไล่เม็ดครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้นำม้าขอนะครับขึ้นไปกิน อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมาคอห้าไล่ม้า คู่ต่อสู้ถอยม้าลงมาตั้งรับครับ อาจารย์นกกระจิบนำโคนบุกเข้ามา จะกินเม็ดครับ คู่ต่อสู้นำโคนขึ้นไปผูก อาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยขึ้นมา คู่ต่อสู้กินแรก อาจารย์นกกระจิบกินต่อ ฝ่ายคู่ต่อสู้นำม้าขึ้นไปขอสี่ อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมาจอห้าครับ คู่ต่อสู้นำขุนขึ้น ยังอยู่ตากดนะครับ อาจารย์นกกระจิบนำเม็ดขึ้นมางอหก จะขึ้นมาไล่ม้าครับผม คู่ต่อสู้นำเรือออกคลอง อาจารย์นกกระจิบนำเม็ดมาไล่ม้า คู่ต่อสู้นำเรือไปรุก อาจารย์นกกระจิบหลบขุนลงไปชอชิงแปด คู่ต่อสู้นำม้าขึ้นไปกอหก อาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยมาไล่เม็ดครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจใช้เม็ดนะครับกินเบี้ย จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบนำเม็ดนะครับถอยไปไล่เรือ เรือไปที่ยอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบท่านนำโคนนะครับ เปิดรุกครับผม รุกซ้อนนะครับโคนรุก เรือก็รุกนะครับ เปิดมาจะกินม้าจะกินโคนฟรีด้วยนะครับผม ถูกรุกซ้อนแบบนี้คู่ต่อสู้ต้องหลบขุนอย่างเดียวครับ ดีที่สุดต้องหลบอยู่ สามตานี้นะครับผมแต่คู่ต่อสู้ก็ เลือกตาพลาดครับผมไปหลบมาตานี้ครับ ทำให้อาจารย์นกกระจิบใช้โคนกินโคนที่งอสองรุกจนอย่างสวยงามครับผม จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบนำม้านะครับขึ้นมาที่ชอชิงสามเตรียมมารุกตานี้ครับ ในจังหวะนี้น้องโอ๊ตนะครับเลือกเดินม้าขึ้นมาแลกนะครับที่ขอไข่หก ความคิดเห็นของผมนะครับ มองว่าม้ามาตานี้ผูกกันไว้นะครับก็จะ ดูดีนะครับผมแล้วก็เตรียมที่จะหลบขุนลงได้นะครับ มาดูว่าการตัดสินใจเดินม้าขึ้นมาตานี้นะครับ จะเสียเปรียบขนาดไหนนะครับผม อาจารย์นกกระจิบไม่รอช้าครับนำม้าไปรุก น้องโอ๊ตเลือกหลบลงตานี้ครับอาจารย์นกกระจิบนำเรือไปรุกซ้ำครับผม น้องโอ๊ตเลือกหลบขุนลงไปที่ตาจอแปดครับ พอถึงจังหวะนี้นะครับอาจารย์นกกระจิบมองเห็นแต้มบุกนะครับผม ใช้ม้าเส้นแลกกับเม็ดครับรุกครับ น้องโอ๊ตใช้โคนขึ้นมากิน อาจารย์นกกระจิบดึงเรือมาคร่อมม้าและโคนนะครับ พอถึงจังหวะนี้น้องโอ๊ตตัดสินใจ ใช้ม้านะครับกินเบี้ยริมตัวนี้ ขู่กินเบี้ยตัวนี้รุกนะครับ อาจารย์นกกระจิบใช้เรือกินม้าครับ ขุนขึ้นครับผม พอถึงจังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบเลือกดึงโคนมาผูกครับ น้องโอ๊ตนำเรือนะครับมาที่ขอไข่สามเกาะเบี้ย อาจารย์นกกระจิบนำม้าไปเกาะโจมตีโคนครับ น้องโอ๊ตตัดสินใจใช้ม้ากินเบี้ยรุกครับ มาดูว่าจะพลาดไหมนะครับผม อาจารย์นกกระจิบกินตอบครับ เรือกินครับผม ในจังหวะนี้นะครับ อาจารย์นกกระจิบ ตัดสินใจใช้เบี้ยนะครับผมขึ้นไปกินเบี้ยคว่ำ ไล่โคนนะครับ เหตุผลอาจารย์นกกระจิบไม่ต้องการเสียจังหวะนะครับผม ถ้าใช้ม้ามากินนะครับ อาจจะถูกเรือมากดนะครับหรืออาจจะถูกเบี้ยตัวนี้มากินเบี้ยคว่ำนะครับผม อาจารย์นกกระจิบก็เลยใช้เบี้ย กินเบี้ยของดำนะครับบุกเข้าไปเลย แล้วก็ได้ไล่โคนด้วยนะครับ แล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งนะครับถ้าไปนำเรือกินรุกนะครับตอนแรกจะถูกขุนของน้องโอ๊ตขยับมาตานี้นะครับแล้วก็โจมตีสองตัวนี้นะครับผม อ่าดังนั้น ดูเทคนิคตรงนี้ไว้นะครับอาจารย์นกกระจิบเลือกใช้เบี้ยกิน ใช้เบี้ยกินแล้วทำให้น้องโอ๊ตต้องแก้ไขนะครับผมเรียกว่าได้ทีเดินนะครับน้องโอ๊ตเลือกหลบโคนมาตานี้ครับ อาจารย์นกกระจิบดึงม้ากลับมาครับผม น้องโอ๊ตนำเรือไปกะแลกนะครับจะได้เสมอนะครับผม ไม่แลกด้วยครับถ้าได้เปรียบอยู่ อย่าไปแลกนะครับอาจารย์นกกระจิบ เรือกดขุนครับ ขุนหลบ ขุนขึ้นจอสาม โคนขึ้นตรงๆ อาจารย์นกกระจิบนำขุนไปผูกครับ เบี้ยปูขึ้นมา อาจารย์นกกระจิบนำเรือไปเกาะเบี้ยครับ จังหวะนี้น้องโอ๊ตเสี่ยงเล่นนะครับนำโคนแลกกับเบี้ย มาดูว่าจะมีจุดประสงค์อะไรนะครับอาจารย์นกกระจิบกินตอบครับ น้องโอ๊ตใช้เรือรุกครับผม จะกินม้านะครับ ในจังหวะนี้นะครับผมถ้าหากอาจารย์นกกระจิบตัดสินใจเดินขุนไปตานี้ เพื่อขู่รุกจนนะครับ ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผม แต่อาจารย์นกกระจิบ ท่านเลือกที่จะ รวมพวกนะครับ เพื่อให้โอกาสน้องโอ๊ตได้มีทางสู้นะครับผม มาตานี้นะครับ น้องโอ๊ตขยับขุนไปที่คอแปด อาจารย์นกกระจิบนำม้าไปไล่เรือครับ ขุนขยับไปไล่ เรือมายอเจ็ดครับผม เรือมาขอห้า เบี้ยปูขึ้นไป ในบันทึกเกมจบลงถึงตรงนี้นะครับผมเป็นท่านอาจารย์นกกระจิบที่เป็นฝ่ายชนะไปได้นะครับผมเนื่องจากว่าเป็นต่อม้าหนึ่งตัวนะครับ